ตกใจไหมตอนนั้น
ตกใจครับ เคยร้องไห้คนเดียว ทานครีมติดสเตียรอยด์มาครับใช่ครับ
แล้วพอเราทาตอนแรกมันก็ดีดีไหม
ดีมากใสเลยครับ
ใสเลยแล้วพอเราหยุด
หยุดก็ขึ้นเต็มไปหมดเลยครับ รักษาแบบครีมทั่วไปเลย หาหมอ
แล้วหมอหาหมอดีไหม
อืม
มันก็ดีครับ แต่มันก็ขึ้นเหมือนเดิม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโค้ชหนึ่งครับ
น้องวาน้ำค่ะ CEO Rose Gold Brand
CEO Rose Gold Brand นะครับวันนี้เรามีเรื่องที่อยากจะมาคุยกับทุกคนใครก็ตามนะครับที่มีปัญหาเรื่องของสิวไม่ว่าจะเป็นสิวฮอร์โมน
อืม
สิวที่เกิดจากการเจอฝุ่นแดดควัน
อืม อืม
หรือว่าสิวที่เกิดจากการที่เราอาจจะไปลองครีม หรือไปเจอเครื่องสำอางบางชนิดที่อาจจะซื้อมาจากตลาดบ้างนู่นนี่นั่นที่อาจจะไม่ได้แบบถึงขนาดที่ว่าคุณภาพดี
หรือบนโลกออนไลน์
นั่นแหละแล้วทำให้เราเนี่ยเกิดสิวเกิดขึ้นมาแล้วมันแก้ยังไงก็ไม่หายอยากล้มเลิกความตั้งใจไหมอยากหยุดไหมก็ไม่อยากเพราะเราทุกคนอยากหล่ออยากสวยถูกต้องไหมครับแต่วันนี้มันเหมือนกับจนปัญญาจริงๆตอนนี้ในโลกออนไลน์มีให้เลือกผลิตภัณฑ์เยอะมากใครๆก็บอกว่าสินค้าดี before after ใครๆก็บอกว่าหายรีวิวไหนก็บอกว่าดีเจ้าของแบรนด์คนไหนก็บอกว่าดีคนขายคนไหนก็บอกว่าดีและแน่นอนว่าไม่มีใครออกมาบอกสินค้าตัวเองไม่ดีแต่ประเด็นคือในยุคนี้รีวิวในออนไลน์เชื่อได้จริงหรอและวันนี้ครับผมอยากให้ทุกคนได้ดูกับรายการนี้ครับรายการ
อืม หน้าผีระบาดเมือง
หน้าผีระบาดเมือง
เป็นรายการที่จะพาทุกคนไปพบกับแก๊งหน้าผี
ครับ
ที่อดีตเคยเป็นสิวแต่พวกเขานะคะ กลับหายด้วยผลิตภัณฑ์นะคะ จากแบรนด์ Rose Gold ก็คือ Secret Forest Cream และ
ครับ
Secret Forest Cleansing Gel
Cleansing Gel ตัวนี้
ที่นำเข้านะคะมาจากประเทศเกาหลีนั่นเอง
เกาหลีจากแลบอันดับ1ใน5ของประเทศเกาหลี
แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าครีม Rose Gold เนี่ยไม่ได้เกิดมาเพื่อรักษาสิวนะคะ
ใช่ไม่ใช่ครีมรักษานะ
ไม่ใช่ครีมรักษานะ แต่ว่าเขาทำงานยังไงคะพี่หนึ่ง
เจ้าครีม Rose Gold ตัวนี้ step ที่1นะครับด้วยเนื้อครีมที่โมเลกุลที่ละเอียดที่สุดในโลกมันจะพาสารสกัดธรรมชาติลงลึกไปถึงผิวชั้นลึกอย่าง dermis ซึ่งปกติแล้วครีมตัวอื่นจะลงไปไม่ถึงแล้วพอมันลงไปถึงปุ๊บดีท็อกสารออกมาสารเคมีต่างๆสารสเตียรอยด์ปลอดอะไรต่างๆที่เราอาจจะเคยเจอฝุ่นมลพิษต่างๆที่เราอาจจะเคยฝังเข้าไปในผิวแล้วมันไม่ออกด้วยแค่การล้างหน้านึกภาพออกปะและ step ที่2 มันจะทำการบำรุงรากผิวผิวคุณจะดีขึ้นจากต้นเหตุลองนึกภาพนะครับว่าเราเห็นแต่ผิวด้านนอกอะแต่ด้านในที่เป็นชั้นลึกมากๆเรามองไม่เห็นแต่วันนี้ตัวเนื้อครีมตัวนี้จะลงไปบำรุงถึงชั้นรากผิวแต่ที่3นะครับก็คือการเคลือบผิวชั้นนอกไม่ให้เราไปออกไปเจอมลพิษแล้วมันเป็นซ้ำอีกปัญหาเดิมๆและ
อืม อืม
step สุดท้ายเขาอย่างที่4ลดโอกาสการเกิดซ้ำเมื่อผิวคุณแข็งแรงจากรากข้างในลึกๆออกมาสู่ด้านนอกปัญหาผิวต่างๆที่คุณเคยเป็นง่ายๆมันจะเป็นยากขึ้นจนถึงกระทั่งที่แทบจะไม่เป็นเลยก็ว่าได้ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ลองหมดทุกทางแล้วจริงๆเพราะตั้งแต่ม.6 จนถึงปี4นะครับผมเป็นคนหนึ่งที่มีสิวตลอดเวลาเข้าคลินิกรักษาสิวทาทุกครีมไข่ขาวเคยลองทาหน้าเลยแต่มันไม่ได้ดีขึ้นเลย
แล้วเราก็บินไปที่ประเทศเกาหลี
ในการพัฒนาสินค้า2ตัวนี้ขึ้นมาเกาหลีเขาบอกผมว่าวันนี้คนไทยชอบ fix now แต่ fix now ไม่เคยมีจริงคุณหวังเนียนระยะยาวคุณอยากที่จะบำบัดผิวหน้าคุณระยะสั้นๆตอนนี้1ปีแล้ว 1 ปีตอนนี้ทุกคนก็ดู after ตอนนี้สิครับ ก็เคยเกิดกับการที่ว่าลูกค้าที่เห็นผิวหน้าของผม อยากลองใช้ Rose Gold และเอา Rose Gold ไปลองใช้ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาผิวต่างๆ ที่จะดูได้ในรายการหน้าผีระบาดเมือง ผิวแพ้ง่าย สิวฝ้ากระจุดด่างดำริ้วรอยต่างๆ ที่เกิดขึ้นบนผิวหน้าของเขา และเขาลองใช้ Rose Gold แล้วมันดีและเปลี่ยนแปลงชีวิตเขา
วันนี้เราจะพาทุกคนไปหาลูกค้าจริง ๆ ที่ใช้แล้วหายจริง ๆ
ครับ
จาก Rose Gold ของเรานะคะ ไปกันเลยไหมคะ
ไปกันเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ
เย้ ตอนนี้นะครับเราก็ใกล้จะถึงคุณอนุชาแล้วนะฮะซึ่งเป็นเคสที่เราตื่นเต้น
ใช่ ใช่ คนนี้ตื่นเต้นหนักมาก
มากๆ
เพราะคนนี้รีวิวหนักมาก
ใช
แต่ตอนนี้คือหายดีมากแล้ว
่
แล้วก็เราก็กำลังจะถึงแล้วอีกประมาณ 5 นาทีเดี๋ยว LINE MAN จะโทรไปหาเขาเลยค่ะ
ใช่ครับ สวัสดีครับ ใช่คุณอนุชาหรือเปล่าครับ ผมเป็น LINE MAN นะครับ เพิ่งรับของมาจากบริษัท Rose Gold แต่กำลังไปและใกล้ถึงแล้วครับ ครับผม เรากำลังจะได้เห็นผิวหน้าของพี่อนุชานะครับ จับตาดูให้ดี ไปดูผิวหน้าปัจจุบันของพี่อนุชาพร้อมๆกัน Before แบบนั้น After ตอนนี้จะเป็นยังไง ไปลุ้นกันครับ สวัสดีค่ะ โอ้โหตื่นเต้นงงงงงงง
สวัสดีค่ะ เว้ย
งง
เป็นเลยเหรอเนี่ย
เอ้ย อุ้ยผิวดีขึ้นเยอะมากเลย
ใช่
ก็ต้องบอกเลยว่าเคสนี้นะครับเป็นเคสที่แบบว่าก่อนที่จะใช้ Rose Gold นี่หนักมากจริงๆ
หนัก
ใช่ครับ
เลยใช่ไหม
มากหนักมาก
หนักมาก
เป็นแล้วที่แพ้มาหนักมากก่อนหน้าที่จะไปเจอ
แพ้มาหนักมาก
Rose Gold นี่ใช้แบบผ่านมรสุมอะไรมาบ้างครับ
ผ่านครีมติดสเตียรอยด์มาครับ
โอ
โอ้
ไปครีมออนไลน์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แล้วหนักมาก ใช่ใช่ครับ
แล้วพอเราทาตอนแรกมันก็ดีไหม
ดีมากใสเลยครับ
ใสเลยแล้วพอเราหยุด
หยุดก็ขึ้นเต็มไปหมดเลยครับ
ตกใจไหมตอนนั้น
ตกใจครับเคยร้องไห้คนเดียวเลยครับ
โอ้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 
ไปเจอ Rose Gold ได้ยังไงครับตอนนั้น
อ่า
เห็นในเพจเฟซบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยครับใช้แล้วมันดูดีขึ้นอะไรอย่างงี้
แจ้งไปยัง อ๋อ ก็คือหลังจากที่สั่งมาแล้วเนี่ยเปิดกระปุกสัมผัสแรกที่ใช้รู้สึกยังไง
เห็น รู้สึกครีมเป็นน้ำแบบไม่เคยใช้ที่ไหนมาก่อนแล้วก็ดีมาก
แล้วผลลัพธ์เป็นไงบ้างครับตอนนั้น
ก็ผิวมันก็ขึ้นมาอีก
เดี๋ยวมันขึ้นมาอีกผุดมาอีก
ใช่
อืมเหมือนโดนดีท็อกซ์ออกมา
ใช่
แล้วยังไงต่อหลังจากที่สิวผุดขึ้นมาแล้ว
อีกประมาณเดือน2เดือนมันก็เริ่มหายขึ้นแล้ว
โอ
โอ
ใช้มา4 กระ
้
้
ปุกแล้ว
สี่กระปุกแล้วมันดีจริงใช่ไหมฮะใน
สีกระปุก
ใช่ไม่เคยเจอตัวดีขนาดนี้มาก่อนเลย มันดีมากจริง
เจอปัญหาเนี่ยเรารักษายังไงก่อนที่จะมาเจอโรสโก
ๆรักษาแบบครีมทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราก็ลองไปเรื่อยเลย
แล้วก็หาหมอ
หาหมอดีไหม
มันก็ดีครับแต่มันก็ขึ้นเหมือนเดิม
แล้วเราหาหมอ
มัน สารมันออกไม่หมด
แล้วหาหมอเขาให้เราทำอะไรบ้าง
ก็ไปเลเซอร์อะไรอย่างงี้
เลเซอร์หมดเงินไปเยอะแน่นอนเยอะมาก
เหมือนกัน หมดไป 2-3 หมื่น
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าสุดท้ายแล้วมันไม่ดีขึ้นเหมือนที่ผมเป็นนะครับเป็นล้านไม่ดีขึ้นนะแต่วันนี้ Rose Gold ได้มาช่วยชีวิตกับน้อง <laughs> ได้มาช่วยความเซ็งความฝันร้ายของน้องแล้ว แล้วก็แบบดีขึ้นอย่างที่ทุกคนเห็นภาพ after ปัจจุบันนี้
เย
นี้่
นี่คือใสขึ้นแบบจริง
ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
ครับ
แล้วหลังจากนี้นะพี่บอกเลยว่าให้น้องทนใช้ต่อแล้วพอแบบใช้ไปสักพักสักพักสักพักมันก็ลอยหาย
แล้วต่อไปสิวก็จะขึ้นยากขึ้นเพราะผิวข้างในแข็งแรงแล้ว
ใช่ ใช่
ดีใจมากเลย
ดีใจด้วยนะครับ
แล้ววันนี้ก็ได้เปลี่ยนชีวิตจริง ๆนะคะ ในขณะเดียวกันนะคะ ไม่ใช่แค่ว่ามาเจอลูกค้ามาดู after ลูกค้าแค่นั้นก็มาแจกทองลูกค้าด้วยนะคะ
เย้ สำหรับรายการหน้าผีระบาดเมืองวันนี้นะครับเราพามาเจอกับน้องปุ้นนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าจากฝันร้ายของเด็กที่ไปลองครีมสเตียรอยด์ไปลองครีมออนไลน์แล้วหน้าพังหน้าเปลี่ยนแล้วหลังจากนั้นก็ลองพยายามลองครีมและเข้าคลินิกต่างๆที่อยากจะผิวหน้าดีขึ้นแต่ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยไม่มีอะไรที่ทำให้เขาเปลี่ยนแปลงชีวิตได้แล้ววันนี้สินค้าตัวเดียวกันกับที่เปลี่ยนแปลงชีวิตผมได้มาเปลี่ยนแปลงชีวิตน้องแล้วนะซึ่งวันนี้ก็เชื่อว่าสินค้าตัวนี้จะไปเปลี่ยนแปลงชีวิตอีกหลายๆคนเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่อยากลองสินค้าอย่าพลาดแล้วเคสหน้าจะเป็นใครปัญหาผิวหน้าของเขาจะเป็นยังไงและดีขึ้นขนาดไหนเราจะไปติดตามชมกับเคสหน้ากันในคลิปต่อๆไปสำหรับเคสวันนี้เราได้พาทุกคนมาเห็นเรียบร้อยแล้วภาพ
อันนี้ใช่ อืม อ่า
after หมดยุคแล้วครับกับ after ที่เป็นเพียงแค่ภาพแต่เราพามาดู after ของจริง real ที่สุดแบรนด์ Rose Gold ครับแบรนด์แรกในโลกออนไลน์แบรนด์แรกในโลกใบนี้พาให้คุณมาเห็นความจริงความ real จากคนเป็นๆ